งานด้านความมั่นคงมีการประเมินการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ของกลุ่มกปปสนะครับว่ามีความพยายามที่ให้สถานการณ์เดินไปสู่ความรุนแรง การประกาศการต่อสู้แบบสุดซอยของกปปสหรือว่าชัตดาวน์กรุงเทพมหานครมีการวิเคราะห์กันในหน่วยงานความมั่นคงว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้ถือเป็นไพ่ใบสุดท้ายที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกลุ่มกปปสหวังกดดันรัฐบาลให้ลาออกจากรักษาการและเปิดทางให้เกิดการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้ง โดยมีรายงานว่าจากการวิเคราะห์ของหน่วยงานด้านความมั่นคงการชุมนุมของกลุ่มกปปสในวันพรุ่งนี้ที่แท้จริงแล้วกลุ่มผู้ชุมนุมอาจมีความพยายามดำเนินยุทธวิธีให้เจ้าหน้าที่ ให้ใช้กำลังในการเข้าสลายการชุมนุมเพื่อให้เกิดความชอบธรรมในการเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมต่อไปนอกจากนี้อาจมีความพยายามสร้างสถานการณ์หรือมีสถานการณ์ของมือที่สามนะครับให้แต่งกายคล้ายกับทางเจ้าหน้าที่พร้อมใช้อาวุธปืนที่หายไปในเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างตำรวจกับคปทเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาใช้ก่อเหตุทำร้ายกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อนำไปสู่เหตุการณ์ความวุ่นวายที่รัฐบาลไม่สามารถควบคุมได้ก่อนเรียกร้องให้ทหารเข้ามาควบคุมสถานการณ์ด้วยการปฏิวัติรัฐประหาร
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน